สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ เรามาอยู่กันที่โรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลที่ไหนก็ไม่รู้ ข้างหน้ามีโทรศัพท์ให้ผมเก็บ เอาละ เอามาดิ คืออะไรวะ ว้าว โซนี่ว่ะ ฮัลโหล โอ้ มันคือไฟฉายนี่เอง โอ้พระเจ้าเนี่ยมันช่างน่ากลัวมากๆ เอาละ
Dude, why didn't you listen to me?
ฮัลโหล
I told you we shouldn't have trespassed this place.
บนอะไรของมึงอีเวน
Why you gotta be like this?
โนโนไม่มีไม่มี
I believe in rumors.
เออ ทุกคนครับนี่คือบรรยากาศเดี๋ยว ข้างหน้านั่นมันอะไรวะเนี่ย
Sorry.
โอ้พระเจ้านั่นมันใช่มันใช่ศพหรือเปล่านะ เชียร์ละ ว่าไง ลุกขึ้นมาไหม ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ทำไมนอนนิ่งอะ เชียอะไรของกูเนี่ย แหม โรงพยาบาลนี้มัน ดูเก่าทรุดโทรมนะอืม อ๋อเขาอาจจะลืมทำความสะอาดก็ได้ครับ โอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ย วนลูปเหรอ มันคือการวนลูปนี่เองทุกคนไอเวนเอ้ย ไอ้นี่ผมไม่เคยเห็นนะ เชื่ออะไรเนี่ย เอาละ ใครเข็นมา อย่าให้รู้นะ ไม่ตลกนะเว้ย เอาละ รอบนี้มึงลุกไหมฮะ กูรู้สิว่ามึงจะลุก ฮึบ ฮึบแหม เยี่ยมไปเลย นอนอย่างนี้แหละครับผมอย่าลุกเลยนะครับ ทำไมมันมืดอ่ะ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าให้ตายเถอะ โอเคไม่มีอะไร โอ้ โอ้ ไปเว้ย โอ้ โอ้ ทำไมมันมืดครั้งทำไมมันมืดจัง เฮ้ยอะไรแดงๆเฮ้ย หวัดดี มีใครอยู่ไหม อย่าบอกนะว่ามึงจะลุกไอเวน อย่านะอย่าเป็นแบบที่ผมคิดนะ ไม่นะ ไม่โอเคเลยนะบอกเลย เอาละผมเหงื่อแตกละ โอ้พระเจ้ามาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย รวมญาติหรือยังไง โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าอย่าบอกนะว่ามันจะมีอะไร เฮ้ เฮ้ สวัสดีครับ โอ้โหชาวล็อกซะด้วย เป็นชาวล็อกอย่างนั้นนะ ได้เลย สวัสดี โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า โอ้ my god ดูด ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ โอ้พระเจ้าผมกลัวศพเหลือเกิน ผมกลัวแม่งจะหล่นมาใส่ผม โอเค โอ้ มึงไม่ได้อยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกนี่หว่าอุ๊ย กดผิดเวรเนี่ย เอาละ มาเลย ฉัน นี่แกมาถึงสามเลยเหรอ <laughs> คิดว่าพวกแกเป็นใครอะคิดว่าแกจะทำให้ฉันกลัวได้อะ ก็ได้อยู่อะอะไรแดงๆอีกแล้ว เฮ้ย หวัดดี หวัดดีครับ หวัดดีครับ โอ้พระเจ้า หวัดดี โอ้เชี่ย มันดับอะ เอาละ หวังว่าคงจะไม่มีอะไรนะอุ้ยศพเยอะมากเลยศพเยอะมากเลย โอเค โอเค โอ้ มันยิ่งน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนี่มันอะไรกัน เฮ้ย เสียงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ามานะอีดอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ วิ่งเข้าหาอย่างนี้เลยเหรอครับ มันไม่โอเคเลยนะ อย่าวิ่งเข้ามาหาแบบนี้ โอเค ฮึบ โอเค ผมรู้เลย รอบนี้มันต้องหนักกว่าเดิมแน่ทุกคน ตอนนี้ผมเอา vr ผมออกจาก หน้าผมนิดหน่อย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ ที่จะคานมาแล้วเหรอ โอ้พระเจ้า เดินมามันยังไม่พอใจสินะ คานเลยงั้นน่ะ มาดิ ไม่ เฮ้ย เฮ้ย มึงจะวิ่งมาอีกแล้ว เฮ้ยเชี่ย มึงจะวิ่งมาแบบนี้ไม่ได้ แล้วมึงก็ jump scare แบบนี้มันไม่ได้นะ โอเคไหม ฆ่าตัวตายแม่งเลย กูจะเอาโทรศัพท์ฟาดหัวจนตายเลย ไม่ตายสักที บ้าเอ้ย เอาละเผชิญหน้าต่อ ก็มาดิ ก็มาดิครับ โอ้ my god bro กูเหงื่อแตกแล้วเนี่ย โอ้ย แอร์ก็เปิดร้อนได้ไง แอร์ก็เปิดร้อนได้ไง แอร์ก็เปิดร้อนได้ไงฮะ ฮึบ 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 You have to go back มันให้ผมกลับไปวะทุกคน ซึ่ง <laughs> ไม่ได้กินฉันหรอกนะ เฮ้ย โอ้พระเจ้าไม่อยากให้เชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย ตอนนี้ผมเอา vr จากหน้าแล้ว นิดหน่อยนะครับ <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดินมาอย่างนี้มันยังไงกัน เดินมาอย่างนี้มันยังไงกัน วิ่งกลับดิครับรออะไร Let's go let's go let's go let's go ยังมาอยู่ไหม ไม่น่ามาแล้ว กูไปแล้ว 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 เอา vr ออกจากหน้าแล้ว เอา vr จากหน้าแล้ว ว้าว นี่อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยฮะ โรงพยาบาลนี่มันคืออะไรกันวะ ทรงแปลกชิบหาย เสียง โอ้อย่านะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนั่นกระตุก ไอ้เหี้ยนั่นกระตุก เหี้ยนี่ก็กระตุก สวัสดี สวัสดี นี่แน่ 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 สวัสดีครับ นี่ <laughs> หวัดดี <laughs> คือเล่นกับหุ่นอยู่นะ <laughs> เธอคงไม่ว่าสินะ <laughs> แหม ยืนรออะไรฮะ ฮึบ แล้วไฟ เปิดแฟลชสิ โอ้พระเจ้า ไฟเปิดไม่ติดแล้ว โอเค ติดแล้ว เอา vr ออกจากหน้าแป๊บ อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย advance จัด advance จัดลอยมาหาเลย ขยับไม่ได้ เฮ้ย ขยับไม่ได้ หันหน้าหนีแล้ว หันหน้าหนีแล้ว โอ้โห อีเวนเอ้ย โอ้ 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 vr กู โอ้ส่วนสูงบักเลยส่วนสูงบักเลย นี่มึงรู้ไหมว่าเมื่อกี้กูลงไปนอนเลย มึงทำเกินไป มึงทำเกินไปมึงทำเกินไป ไม่โอเคเลยไม่ภูมิใจเลยโอ้โห นี่มึงยังจะมีอีกเหรอมึงหลอกกูเมื่อกี้ยังไม่พอเลยอะ โทรศัพท์กูหายไปไหนนี่ เอาละ ทางตรง กลับมาดิ กำหมัดแล้วอะ ทำไมมือกูเป็นงี้วะเนี่ยเอาละ เข้ามาเลย เออนี่ไงนี่ไง you can see me จอห์นซีน่าเลยไง เอาขังกูซะแล้ว เอา เอา vr จากหน้าแป๊บ มาอยู่ข้างหลังทุกคนผมผมรู้เลยอยู่ข้างหลังแน่นอน ทุกคน ผมจะปิดตา แอนแน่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 ไม่หันหรอก นั่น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 กูรู้มึงกำลังทำ เดี๋ยว ทำไมมืดอ่ะ โอ้ หันหลังมาเจอเทียนครับ เทียนใครกันนะ เฮ้ย อีสัตว์อย่าเข้ามา อย่าใครเป่าเทียนใครเป่าเทียนผมไม่ได้เป่าแน่นอนผมไม่ได้เป่าแน่นอนเอา vr จากหน้าอยู่ตอนนี้เอา vr จากหน้าอยู่ หลับตาแล้วหลับตาแล้ว หลับตาแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หลับตาก่อน โอ้โห โอเคโอ้พอก่อนเถอะพอก่อนเถอะโอ้โห โอ้ยนี่บ้านอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหโอเค ทุกคน ผมว่าผมพอก่อนเถอะวะ ไม่ไหววะ ไม่ไหวจริงๆวะ ไอ้บ้านหลังเนี้ย ไว้ที่หลังแล้วกันนะ ผมรู้เลยบ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนที่มันแปลก ซึ่ง โรงพยาบาลเมื่อกี้มันก็แปลกพอแล้ว เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราค่อยมา บ้านหลังนี้กัน ใหม่นะครับผม มีเก้าอี้ตรงข้างหน้าด้วย เมื่อกี้ผมหลับตา ผมมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น โอ้ย เอาล่ะเอาเป็นว่าผมขอจบ vlog เพียงเท่านี้เลยครับผม <laughs> vlog เหี้ยเลยล่ะโอเคเอาเป็นว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน แขนก็ยังหักอยู่เหมือนเดิมนะครับ <sighs> ก็เลยบังคับได้แขนเดียวนะครับ เอาเป็นว่าเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาบ้านหลังนี้ต่อแน่นอนครับ ดูความน่ากลัวสิครับ เอาละ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เสีย กูกูฆ่าตัวตายเลยกูฆ่าตัวตายเลยเออ